ปัญหาคือตอนนี้โอ้ยเชี่ย
โอ้
เกิดอะไรขึ้นครับ
แม่มึงอะไอ้เหี้ยมึงดูมันพุ่งมาดิไอ้เหี้ย ได้ไงอะสัตว์มึงรู้เหรอเหี้ยกูตกใจเลย โอ้โห
คุณเนเดอู้หลัง
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งแรนดอมคีไอ้สัตว์
มาแล้ว
โอ้โห เฮ้ย
โอ้โหพี่เอ้ย กูก็เป่าไวก็ไม่ได้เลยต้องรอมันยิง
เช็ด อุ้ยโว้ย เชี่ยแม่มึงอะไอสัตว์
พอดีเลยมัน อันเนี้ย
หนึ่งคิวครับผม เฮ้ย จะตายครับผม
เฮ้ย
โอ้ย ฮะ ไอ้เหี้ยนี่เหี้ยเนี่ยไอ้สัตว์ลงมาโดนทอนคิวตาย ดูทรงแล้วมัน friendly กันวะ
ไม่เลย
อุ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ย เออ
โอ้โหไอ้เหี้ยนี่พ่อมันเป็นเต่านินจาไอ้เหี้ย โอ้โหไอ้เหี้ยเข้ามาโดน spy แทงตายเลยพ่อมึงอะไอ้สัตว์ โอ้โหเหี้ยอะไรนักหนาเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ย เหี้ย
เสียตูดอ่ะ
เฮ้ยกูได้ยินอะไรวะไอ้พัดมึงได้ยินปะ
นี่เด๋อเฮีย เฮ้ย
อ๋อ
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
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 ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ไม่ใช่แล้ว
แม่งกระโดดแล้วก็ลอยมาเลยไอ้เหี้ย
ด้วย
ไอ้จีเน่หลังเอ้ย
เฮ้ยตก เหยียดแม่
หมอกูตาย
หิวกูได้หิวกูได้แซนด์วิชแซนด์วิช โอ้โห
มันนั่นอยู่
ตั้งแต่หน้าผมแล้ว
ก็รู้ว่าไอ้เฮฟวี่มันอ้วนนะ
โอ้โหเหี้ยอืดอาดใช่ไหม ไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้สัตว์ตายไปก่อนเลยอย่างแรก
ได้ถอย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 โอ้ย
If I clock I die คุยน้องพี tf2 อัปเดตใหม่เนี่ยมาเล่นเร็วมาลื่นเลยลื่นเลยคอมมึงไม่แหลกแล้ว
หัวแตกไหมครับ
ฮะ
หัวแตกไหมครับ
อะไรวะ
ลื่น
เล่นหัวแตกก็ประมาณนี้ป่ะครับ
แตกใส่หีแม่ง ไอ้คุยเอ้ยตายไม่เล่นแม่งเลยไอ้เหี้ยโตปัญญาอ่อนไอ้ตอน
อันนี้เราจะมาทักทายคนในทุกฟอร์ดนะพี่
Hello guys.
เสียงต้องกินแล้ววะ
เฮ้ย
ดูดีกว่าไหม สวยจัด
ขาดปู
เนี่ยเหมือนอูเบอร์อะ
ไงเดียทำไมสีเบ้ควรท
เออ มึงไปยิงอูเบอร์ด้วยกันโอ้
ำรถกันรถกันรถกันรถที่สุด
โอ้โห มึงมาเดินชนเหี้ยอะไรกูนักหนาเนี่ยไอ้เหี้ยทีมมึงเนี่ยไอ้สัตว์
ระเบิดตัวเอง สปายเห็นอยู่
ไอ้สัตว์